หาเหยื่อน่ะ ไปหาผู้ชายไหมล่ะ หาผู้ชายกัน พี่สิงห์ไม่ไปหรอกเขาจะด่า มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวผู้ชาย อุ้ย เจอแล้ว เตะ
เอาเสื้อ
มึงจะวิ่งหนีกูทำไม
เอาเสื้อมาก่อนเสื้อมาก่อน
ไปเอาเสื้อมาใส่ดีๆวนแล้ว
อะไรครับ
สวัสดีทุกคน ใส่เสียกัน
มาก็ไม่ให้สู้ไม่เสียง
มาเอาก็แบบมันมาไง
เอาเลย
ใครว่าหนูใครว่าหนูบอกแม่
ไม่ว่าอะไรครับ
สวัสดีครับเต้ครับเต้ตอนนี้ก็ว่างนะคะ
ว่างจ้างงานหน่อยนะครับ
อืมต้องการไหมต้องการเงินไหมช่วงนี้ร้อนไหม
เฮ้ยผมแท็กสนุกดีกว่ามา
เบื่อเต้มากเลย
โอ้ยเว้ยเลย
เอาเต้เร็วๆทักทายแล้วก็จะไปแล้ว
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับน่าจะไปดูนุกปลายมาก่อนใช่ไหมก่อนจะมานี่
ไม่ไม่มี
เพราะคนเยอะไง
ไม่ใช่เขามาดูเอง
เฮ้ยเดี๋ยววันเน็ตไอดอลเหรอ
เอ้า คนเยอะจริงๆด้วยว่ะเท่าไหร่นี่
หมื่นสองไง
บ้านมาเบิ่งหยังว่ามีนุกไปเลยได้ดิ
ไปไปไปเถอะ
ทุกคน เราก็จะมาให้ดูดูบรรยากาศบ้านเรานี่
ใช่ผมแทงสนุกอยู่ครับ
เวลา เวลาว่างเขาก็อยู่อย่างนี้แหละนี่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 
ตอนนี้กำลังหาข้าวกินครับใครก็ได้ส่งข้าวมากินหน่อยครับ
เขาจะทำเขาจะ <laughs> สวยนี่ มันนี่พวกเล่นเกมก็จะเล่นไปดู ฉัน มาแล้วมาแล้วถึงแล้วถึงแล้ว พามาดูผู้ชายค่ะทุกคน มันเห็นเล่าได้ไหมอ่ะ
ไหนอะไร
ติ๊กต็อก
เว้ยเรียบร้อยถือคอกได้แหละ
หรอ ให้ดูแค่นี้ละกัน แค่ไม่เห็นโต๊ะอะ
เอาเดี๋ยวยกลงให้กันได้เอา ง่ายๆเออ แค่นี้โซดาได้อยู่
อ่ะใช่ไหม เราจะอยู่กับผู้ชายนะคะ ผู้ชายทั้งหมดในนี้ก็ ก็คือแฟนเอ่อ แฟนพี่เข้มแล้วกัน
เอ้า เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมาใหม่
คือ อ๋อ
ตอนรับตอนไหนตอนรับตอนไหน
อันนี้น้องใหม่จ้ะนี่
ตอนรับน้องใหม่เนี่ย
เออ พี่กบจะเป็นคนต้อนรับน้องใหม่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายที่อยู่ในนี้นะคะจะพี่กบจะเป็นคนเทสเองกับมือ
กินเหล้าเก่งไหมเออ
เออกิน
ผมว่าน่า
กินเหล้าเก่งไหมกินเหล้าเก่งไหม
ผมว่าน่าจะใช้คำว่าสแกนมากกว่า
ใช่ไหม
แกนนี่ใส่แกนดีกว่า
ผู้ชายหลายบลาบ้านนี่ มีแต่ผู้ชายนะคะ แต่ว่าก็สู้สู้พี่พี่สิงห์ไม่ได้หรอก ก็ สวัสดีทุกคนหน่อยค่ะหนึ่งหมื่นสองพันคนค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการทัวร์บ้านสิงห์วันนี้ มีมีเหยื่อไหมวะบโอมแต่บโอม
มีครับนี่นักดนตรีอยู่ข้างในนี่เขากำลังซ้อมกันอยู่เออ
นี่นักดนตรี นักดนตรี
ไปดูห้องห้องซ้อมเขาเลยเขาซ้อมดนตรีกันหนักมากนะ
เขาซ้อมดนตรีกันหนักมากค่ะทุกคนในนี้ ทุกคนหัวเราะแบบ ทุกคนเป็นไงการซ้อมวันนี้เหนื่อยไหม มันซ้อมอะไรวะ
กำลังกำลัง
ฮะ
เช็คไมค์อยู่ครับ
เขาเช็คไมค์อยู่นะคะ นี่ไง
สวัสดีครับ
อันนี้ก็เล็กนะคะทุกคน
ผมเพิ่งมาจากกองถ่ายครับ
เหรอเสร็จแล้วยัง
เสร็จแล้วมาด้วยกันครับ
นี่เห็นไหมมีแต่ผู้ชายนะบ้านเนี้ย พี่สิงห์พี่สิงห์ทำไมรับแต่ผู้ชายวะ ฮะ มีแต่ผู้ชาย ไม่มีอีกเหยื่อไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันนี้ ปลาย อีปลายไปแล้วเตะ
อย่างครับผมเดี๋ยวมันซ้อมมันซ้อมลงเพลงเดียวเนี่ย
เหยื่อเหยื่อไม่ค่อยมีนะคะวันนี้เหยื่อไม่มีเลย ไม่เอาเหยื่อนั้นน่ะ ไม่เอาเหยื่อนั้น นี่ไงอันนี้ก็นักดนตรีนะคะ น้องใหม่นะคะน้องใหม่บ้านเรา หลายครั้งนักดนตรีอ่ะใครใครใครน่ะ มีมีเหยื่อไหมผัดไทยผัดไทยมานี่เหยื่อมาแล้วเหยื่อมาแล้ว ผัดไทยนะคะอันนี้ก็ผัดไทยนะคะเออก็น่าจะรู้จักกันดีไม่หรอก หาเหยื่อแกเชื่อไหมฉันเดินอ้อมบ้านเลย
เดี๋ยว
ผัดไทยนะคะตอนนี้มีอะไรบ้างผลงาน
ตอนนี้มีเพลงน่าฮักปานนี้ยังบ่มีไผค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้ค่ะจะมี cover เพลง ซึ่งบอกว่าอลังการมากค่ะแม่ออนเพราะวีจัดเต็มจัดหนักมาก
ค่ะ ไม่ไม่บอกว่าอะไรให้ไปดูไปกดไลค์กดแชร์น้องด้วยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วว่าเขา
ขอบคุณหนึ่งหมื่นอ่ะหนึ่งหมื่นไหมนี่
หนึ่งหมื่นสี่พันจุดสามคน
หนึ่งหนึ่งหมื่นสี่พันคนนะอุ้ยฉันไปเน็ตอะขายของกันไหมเยอะขนาดนี้ ใช่ค่ะไปขายอะไรดีวะ มาแล้วมาแล้วทัวร์บ้านสิงไงจะพาไปทัวร์บ่มีไผอยู่จ้าคน มีแต่ผู้ชายอยู่นั่นก็เลยโอ้ ผู้ชายก็เลี้ยวไปเฮ็ดเหมือนลาหูอมอ่ะนั่งอยู่ไม่มีความสุขเลย ไม่มีผู้ชายหล่อๆให้เราดูเลยเนาะ สู้บ่าวเสื้อแดงไม่ได้อ่ะ สายแนน อันนี้ก็เป็นจักรแล้สายแนนนะคะ
โอ้ยอย่าโชว์ เขาจีบอกเด
จักรแล้สายแนนเอ้าบล็อกไหมบล็อกกะซ้ำ
้ จัก
มันทั่วไปแล้ว อันนี้ก็เป็นจักรแล้สายแนนนะคะ
ค่ะขนขี้ตะแลยาวมากเลยค่ะ
ค่ะหนึ่งหมื่นสี่พันคนนะนี่เราจะมาขายของกันค่ะใครอยากซื้อ
ฮะ ปาด
เน็ตไอดอล
คนดูเยอะมาก
บาสคอยจะไป
ดูให้เอาหน้าบุ๋มเข้าไปในหมื่นสี่หน่อยค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
คอยจะไปสีปากขึ้นไปอ่อนก่อนอย่า บ่ได้บ่ได้
บุ๋มจตุพรนะคะมานานๆมาออฟฟิศทีหนึ่ง
ปาก ปากเดี๋ยว เดี๋ยว ปากเจ้าว่าดึงดูดเด้เย่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ง
ปากเจ้าว่าดึงดูด
ไปไปยัง
ท่านไปเด้แต่ว่าบ่เห็น
โอ้ยปากว่าดึงดูดพี่
ฉันจะไป หามัน
ไม่ใช่ซ้อมร้องเพลงอยู่ข้างบนเหรอ
เหรอไป ไปคือเก่า เดี๋ยวกลับมานะรอก่อนนะจะมารีวิวจักรแล้อยู่ ไปหาไปดีกว่า เอ้ยบุ๋มเน็ตนะมันช้าช้า เดินให้ทุกคนเลยนะนี่เพราะว่าคิดว่าทุกคนคงเหงาใช่ไหมไม่ค่อยมีอะไรเคลื่อนไหวใน TikTok พี่ก็อ่านคอมเมนต์ไม่ทันหรอกนะ พี่ก็เดินไปเรื่อยๆโอ๊ย มาหาปายค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคน หนึ่งหมื่นสี่พัน คนดู อุ้ยมีคนอันนี้วันนี้ยังนี่ สวัสดีค่ะ อันนี้เราอยู่กันในห้องนี้ คุณครูกำลังสอนร้องเพลงอยู่นะคะ
กำลังมึนงงอยู่
ครับผม
เห็นไหมเห็นไหม คุณเลียวคนไหนนี่พ่อม
ไม่ต้องส่งมาแล้วนะครับของ
น้อง
แม่
ขวัญส่งให้ผม
แม่ได้ข่าวว่าแม่เบิกไม่เป็น
ไม่ต้องส่งให้แม่แล้วนะครับส่งให้ผมแทน
ได้ข่าวว่าแม่ถอนไม่เป็น
ทำไม่เป็นค่ะ พี่สิงห์เปย์อะไรไม่รู้วันนั้น อย่าเปย์ฉันทำไม่เป็น
ว่าหนูอยู่อยู่ว่าด่าพี่สิงห์อยู่ว่าพี่สิงห์สิงห์เริ่มเปย์
เออ
ต้องไปเบิกไง
น้องปายทำอะไรอยู่
กำลังเทียบคีย์ครับก็ฝากคอนสิบเจ็ด
เชียบสีครับ
สิบ
ทำไมเทียบกี่ก็
ฝากเร็วมากเลย
เออฝาก
สิบ
เดี๋ยวสิงห์เขายังขายอยู่
เร็วมาก
สิบเจ็ดมิถุนายนนี้ครับของสิงห์เรคคอร์ดครับ
เลยสิงห์มิวสิกเขายังขายอยู่เลย
ฉันได้ยินข่าวว่าคุณจะไปเป็นแขกรับเชิญสิงห์มิวสิก
ก็ไปครับไป
คราวนี้เขาจะให้เป็นอะไร
อืมก็ไม่รู้ดูบทดูจากฟังบทมาเป็นตัวแปลกประหลาดมากครับต้อง
ป้าดป่ายขึ้นได้ใส่ทองคำแท้
เอา
ปลายหล่อพะนะ
อย่าส่งของขวัญมานะครับอย่า
เบิกไม่เป็นนะ
ถ้าเบิกได้เดี๋ยวจะเบิกเข้าบัญชีของไปเอง
ปายทำให้หน่อยดิ
เอามาหนูทำให้หนูใส่บัญชีหนู
เอามาทำอะไร
เดี๋ยวคุณต่อใส่คุณต่อใส่บัญชีคุณต่อรักเอง
เราก็มาโอนอัวในห้องนี้นะคะ
ใช่ครับยังไงก็
ฉันพาทัวร์อยู่ไหนมากเลย
ครับ ฝากคอนสิงห์เรคคอร์ดเราด้วยนะครับ
สิงห์มิวสิกด้วยหน่อย
โอ้สิงสิเขาขายก่อนอีกสองวันเนี่ย
เออ
สิงห์มิวสิกวันที่ห้านี้นะครับไปทุกคนในแก๊งหาหมานเลยยังไงก็ฝากด้วยนะครับสิงห์มิวสิกวันที่ห้านะครับฮะ
สงสารเขาหน่อย
อะไรนาฬิกาคู่ไป
นี่ก็อ๋อได้คนละเรือนแต่ของผมเป็นเป็นลายใหม่ครับ
ไม่ใช่ไปใส่ของเขาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ลายผมเป็นแบบนี้
แม่อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ไปใส่ของเขาเหรอ
ลายผมเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ใช่ไปใส่ของนุกมา
ไม่ของนู้นมันจะ
เออ
จำได้
เป็นอีกลายหนึ่งครับอันนี้เป็นของผมอีกลายหนึ่ง
บ้านไม่ปฏิเสธนะว่าไม่ใส่ของเขาก็ยังไม่ปฏิเสธ
เอาอย่าเฝ้าไปก่อน
แม่
จะก็จะสืบต่อไป
มาทำท่าตกใจสร้อยให้ดูก่อน มาทำท่าตกใจสร้อยให้ดูก่อน
อุ้ยได้สร้อยได้สร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้ยได้สร้อยได้สร้อยเบิกไม่เป็นนะคะเบิกไม่เป็น
บัญชีคุณต่อรักเลยค่ะ กสิกรไทย
อะไรของแม่เนี่ย
ไม่
ได้สร้อยทองไม่ต้องส่งสร้อยให้แม่ผมแล้วนะ
อ้าว
ไม่
ครับสร้อยแม่ผมเยอะ
ส่งมาเลย ส่งมาเลยเดี๋ยวจะให้น้องปายอะไรนะน้องปายทำให้หน่อยเดี๋ยว
ก็จะเบิกเข้าในเพย์พาผมเนี่ย
ปายอะไรติดหน้าน่ะขนอะไร เบลขนอะไรมาติดนั่น
เมื่อเมื่อแม่อ่อนเข้ามาในห้องส่งของเพลงแม่แม่เพลงหนึ่งวันที่สิบเอ็ดเรามีงานด้วยกันไม่ใช่เหรอเราคู่กันเราคู่กันเพลงหนึ่ง
โอนอัวมากเลย ใช่ค่ะ โอนอัวลงไม่เป็น
เอาร้องกับหนูร้องกับหนู
ให้ไป
ร้องไปเลย
เดี๋ยวหนูพาร้อง
ให้ไปพูดได้ไหมอ่ะ
เต็มที่
ไปไปพูดมั่วๆซั่วๆอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาแม่ร้องกับหนูให้หนูพาร้องนี่นะ
จะไปแล้วค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณนะครับรักและคิดถึงนะครับทุกคน
จันนิก
พี่ออนไม่รักไม่ต้องตัวไม่รักไม่ต้องแดนซ์นิวจิ๋วไปแล้ว
เป็นนิวจิ๋วเหรอ
เออเต้นอย่างเดียวเดี๋ยวร้องร้องให้เอา
เดี๋ยวจิ๋วอะไร
เป็นเป็นนิ้วอะคืออยู่
ตัว
ขอบคุณครับ
ไปหาพี่สิงห์ก่อนนะคะขอบ
เสียงหัวเสียงหัว
ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปหาพี่สิงห์ก่อนขอบคุณที่ส่งของมาให้ อะไรนะสร้อยแหวนนาฬิกาอะไรนั่นน่ะทำให้พี่สิงห์เอามึง พี่สิงห์ เอา
พี่สิงห์ไม่อยู่ครับ
พี่สิงห์ไปไหนอะพี่สิงห์ไปไหน
เข้าไปข้างนอก
ไปข้างนอกเหรอ
ครับ
พี่สิงห์ เอาแล้วพี่สิงห์จะกลับมาตอนไหนอะ
ตีสาม
มึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยมึงจะไปอยู่อะไรวะ มาหาผู้ชายเสื้อเขียววันเนี้ย สวัสดีทุกคนสิ พาเขาไปทัวร์บ้านสิงห์มาสิงห์ทำไมรับแต่พนักงานผู้ชายเยอะแยะเต็มไปหมด
ทอมก็รับ
ไม่แล้วมันมีหน้าตาบางคนก็เหมือนลาหูอมอ่ะทำไมไม่เอาหล่อๆเลยหรือมา
รอรอก็ไอ้เบเบ มันชื่ออะไรนะเบสเบสไงรับมาใหม่ไปดูครีเอทีฟคนใหม่รอรอเลยรอรอเลยรอรับล่ำเลยอ่ะ
สิงห์จะไปใช้ Facebook ลูกเล่นทั่วที่ไม่ได้ดิ
ไม่ใช่
สิงห์โพดไปทั่วแห้งบ่เชื่อมคือยอดผาโพดเลย เอามากินนี่อย่างเขาจิบอกฉัน ไม่ใช่
บล็อกมันไปเลยบล็อกไปเลยไม่ต้องไปเล่น
สวัสดีทุกคนก่อนสิงห์เนี่ยหนึ่งหมื่น
กราบนมัสการ เอฟ ซี ทุกคนครับกราบนมัสการนะครับ
ไม่ใช่หนึ่ง เราก็คนดูเยอะขนาดไหนที่เราขายของดีไหมขายของดีไหมสิงห์
บอกว่าจะไปยัดเยียดขายเขาให้เขามาให้เขาซื้อเอง
อ๋อ
ถ้าเขาชอบให้เขาซื้อเอง
สิงห์ฉันได้นี่อีกแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นทองคำเนี่ย
เออเออดีแล้วดีแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะแต่ว่าฉันเบิกไม่เป็น
ไม่ยากเดี๋ยวพี่จะผูกบัญชีพี่อ่ะเข้ากับ TikTok ออนเงินมันก็จะเข้าบัญชีพี่
ฮะ เมื่อกี้ไอ้ปายก็พูดแบบนี้แหละครูต่อรัก ทำไมทุกคนต้องหาผลประโยชน์จากตัวผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉัน
ทุย
<laughs> ว้าอย่างละนั่น
ยังล่ะนั่น
บุลู
ปราสาทไข่มุก
แล้วเป็นไหน
ว่าหูคือกันว่าเคยได้จักเทื่อ
ไม่
เคยได้แต่ดอกกุหลาบแดงๆนั่นตั้งแต่นั้นได้ดูอยู่
ก็เราจะมารีวิวพี่สิงห์นะคะ
รีวิวทำไม
ผู้ชายคนนี้ก็อยู่กับพี่มาประมาณจะยี่สิบปีแล้ว ก็
ตั้งแต่สิบ
ตอนนั้นเขาเป็นคนที่ผอมๆผอมๆตอนนี้ก็ดู
สิบห้า สิบห้า
เขาก็จนอยู่มาด้วยกันจนเขาท้องอุ้ยได้นี่แล้วอะไรไม่รู้อย่าไม่ต้องส่งมาก็ได้เกรงใจเพราะว่าเบิกไม่เป็น
ยี่สิบปี ส่งมาเลยส่งมาเลยเดี๋ยวผมจะเบิกให้เอง จะมาลูเพชรหนัง
เอ้าท้องกี่เดือนแล้วก็บอกเขาไปอ๋อต้องรับผิดชอบสิ่งไว้นี่
พี่อ้วนแต่ว่าพี่จะออกกำลังกายแล้วเดี๋ยวพี่สร้างฟิตเนสเสร็จ
อ่า อ่ะฟังไว้นะทุกคน
พี่ทำฟิตเนสเสร็จปุ๊บพี่จะกลับมามีกล้ามท้องพี่จะเล่นแบบจริงจัง พี่จะฟิตหุ่นพี่กลับมา สาวๆจะได้ติดพี่
สาวๆอะไรสาวๆอะไร ไม่รู้จักเรื่องราว
เนี่ยความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วใน TikTok เดี๋ยวมันก็บล็อก
เหรอเอ้าลูบหัวเฉยๆแหม
มึงตบหัวกูเมื่อกี้เนี่ยเขาเห็นกันทั้งประเทศ
ลูบหัว ลูบหัว
อ่ะไปลูบหัวแบบนี้กับคนอื่นบ้าง
นี่ไง
นี่นี่นี่
เอ้านี่ไงเขาลูบกันอย่างนี้ได้สิงวันนั้นน่ะนี่นี่ดูนะ
อืม
อ่า
อย่าลูบแรงรังแคจะปลิว
อย่างนี้เลยเขาลูบกันวันนั้นน่ะเมื่อกี้ฉันฉันฉันพูดกับมันนิดนึงอยู่แต่ว่าเหมือนมันก็
อย่าไปยัดเยียดมันอย่าไปถามมันไกลจะตื่นไปถามพยายามถามมัน
ไม่เออถามอ้อมอยู่ถามอ้อมอยู่
ถามมันแล้วมันก็ไม่อยากทำแบบนั้นเหมือนเดิม
เราจะไม่เห็นใช่ไหม
พวกคุณพวกคุณก็จะไม่เห็น moment ฟินๆของพวกมันเพราะมันจะเกรง
เออเราจะเราจะไม่ถามหรอก
มันจะเกรงเด็กมันจะเกรง
ฉันก็ ฉันก็อันนั้นเนาะ
บอกแล้วว่าจะไปเบ้ารู้นั่นรู้เห็นบ้าเดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยหนีน้ำกันเลยดิ มันระวังตัวดิมันว่าเขาจับผิดมันน่ะ
เออใช่ไหมไหนพูดสิสิง
เออสองคนเนี่ย
ไหนพูดดิ
มันเริ่มระวังระแวดระวังตัวแล้ว
ก็สิงนั่นแหละก็พูดออกตัวแรง
วันนั้นน่ะมันเกือบจะสมาร์ทกึบกึบกันแล้วล่ะ
สิงห์พูดอีกแล้วเห็นไหมแล้วมาบอกเรา นิสัยไม่ดีพี่สิงห์อ่ะ ชอบพี่สิงห์พนะว่ะ นุกมาเหรอ
นุกมาบอกมันมาซ้อมดนตรีหน่อยสงสารมันอยู่
นุกมาซ้อมดนตรีหน่อยลูกหนูไหวไหมบอกแม่มาสิ
เออ อดทนอดทนอดทน
อดทนหน่อยนะหนูต้องสู้นะลูก
มาซ้อมสักชั่วโมงหน่อยลูกมา
เปล่าถ้าหนูไม่ไหวก็บอกแม่มาถ้าหนูไหวก็ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พี่สิงห์จะพาจัดเต็ม
ไม่เป็นไรถ้าหนูไม่ไหวอ่ะหนูไปซ้อมอยู่บ้านก็ได้เดี๋ยวแม่จะเป็นคนตีกลองให้หนูเอง
ไม่ได้ นักดนตรีอยู่นี่อยู่ซ้อมที่บ้านได้ไง
เอ้าฉันตีกลองให้
โอ้ย แต่หลอนเพลงยังเพี้ยนอยู่
ฉันตีกลองให้ได้อยู่คู่ตัวรักมาส่วนฉันร้องเพลงพนาสิงห์ฉันเรียกว่าย่อคันไปขาถิ่มอยู่ทั้งนั้น ทั้งเวที ดูแม่อ่อน พี่สิงห์เขาเป็นคนใจดีนะ เขาเป็นคนน่ารัก นุก เป็นไงบ้างทำงานอ่ะชีวิตต้องสู้รู้ไหม
มันไม่สวย
<laughs> ไม่รู้จะให้คำตอบคำ
เพราะว่ามันจะใกล้คอนเสิร์ตแล้วบอกน้องมาซ้อมหน่อย
แม่ อ่ะ เป็นกำลังใจให้นะนุกก็สู้ๆนะเดี๋ยวจะไปหาอีกที่กองถ่าย
มันอยู่ไหนมันกลับมาถึงบ้านแล้วตอนนี้
ไม่ก็วันพรุ่งนี้วันหลังแหละแต่พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าจะไปกับปาย พรุ่งนี้ไปกับปายอยู่ มืดไหมพาทัวร์ออฟฟิศ ไปดูอีกห้องนึงมีใครอยู่หรือเปล่า ไม่มีใคร มีแต่เอเขาทำงานอยู่เข้าไปไม่ได้ เขาทำงานอยู่ ปิดให้เขาก่อน ลงไปก่อนห้องห้องที่ปายอยู่เมื่อกี้จะอยู่ตรงข้ามห้องพี่สิงห์นะคะจะอยู่ ข้างๆห้องพี่สิงห์นี่ อันนี้เขาร้องเพลงอยู่นี่ใช่ไหมซ้อมร้องเพลง อันนี้ห้องพี่สิงห์ อันนี้ห้องหมุนก่อนนักดนตรี ห้องที่ตีกลองอ่ะซ้อมดนตรีน่ะแล้วอันเมื่อกี้ก็เป็นห้องอัดเสียง ห้องน้ำเขาก็ต้องรีวิวเนาะ ก็เดินลงบันไดก่อนโอ้ยโอ้ย เหนื่อยมากเลย เดินหาคนแล้วไม่มีใคร เดินไปหาสายแนนดีก่อน เดินให้มันออกกำลังกาย โอ้ย สะดุดเกือบเจ้าของ ได้กินหรือยัง
ยังเหมือนเดิมค่ะ น้องคุยโปรเจกต์เพลงอยู่
เอ้า เสร็จเล็บเสร็จแล้ว
เออนี่
เราจะ
หมูกระทะค่ะหมูกระทะ โอ้ขีตะแล่ซ้ำ
มารีวิวเช็คกันแล้วขาวมึงไปทาแป้งเหมือนละสายเขาวเนี้ย
ไม่ได้ทา
ไม
ขา
่
ขน
วเชียว
ขนยาวมาเลย ขนยาวมาเลยสามเดือนแล้วสี่เดือนแล้ว
ก็ ถึงถึงในในขณะที่เราจะไปทำเร็วแล้วนะคะทุกคนแล้วก็พาทุกคนทัวร์ น่าจะเหนื่อยฉันเหนื่อยมากเลยฉันวิ่งไป
พี่จะผอมนะแบบเนี้ย
ยัง มีเหยื่อเพิ่มไหม มาอีกแล้วอีกแล้ว ทำไม เปิดประตูเข้ามาทำไมทุกคนต้องทำเสียงต้อนรับฉันแบบนี้
ใครจะโดนไปไล่ออกไป
คุณเป็นใครบอกเขาสิคุณเป็นใคร
รายงานตัวเร็ว
รายงานตัวสิ
ตอนนี้ทำแอดมินอยู่ค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากงานแอดมินคุณเป็นอะไร เป็นเมียพี่โอ
ไม่อยู่แล้วตอนนี้ ตอบให้เลย
เป็นเมียพี่โอ คุณเป็นใครเอาฉันอยู่ในนั้นเหรอ เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วว่ามันเป็นคนเป็นคนบ่คิดอย่างเลยปึกมันไปฟังเขาอยู่ตรงนี้ขนาดเขายืนอยู่นี่มันยังไปฟังเขาอยู่ไหนได้ไรเลย
โอ้ยผมกำลังสิเก็บของกลับบ้านแล้วครับพอดี
เอากลับบ้านกลับบ้านก็เป็นเหรอ
ขออนุญาตกลับเร็วหนึ่งวัน
จะกลับแล้วนะคะ
ปกติชอบแจ้ง
ก็เอารถทัวร์ไปส่ง
ปกติเอารถทัวร์ไปส่งไหม
รถต้องครับ
เอาเอารถทัวร์อยากได้รถทัวร์ไหมลูกเหรอหนึ่งถ้าไม่มีรถทัวร์บอกแม่นะ แม่ไปส่งคุณเป็นใครคะคุณเป็นใคร
สวัสดีค่ะ
อ๋อคนนี้เหรอสถานะตอนนี้โสดนะคะถ้าถ้าหนึ่งหมื่นหกพันคนดูอยู่ก็
แม่หนูโสด
เขาโสด
โสดแม่แม่รู้ไหมว่าหนูทำอะไรอยู่หนูอ่านข่าวอยู่ หนูติดตามข่าว
อยากเป็นไหมล่ะอยากเป็นไหมอยากเป็นไหม
แม่หนูโสด
เหมือนเดิมค่ะ
อันนี้เหมือนเดิม
อันนี้เหมือนเดิมค่ะคนเดิม
แม่อย่าลืมนะหนูโสดนะแม่
โสดนะคะ
โสดจริงโสดจริง
โสดแต่ว่า ลูกหนึ่งอะลูกหนึ่ง คือไม่ต้องสอนเรื่องนั้น เดี๋ยวเราจัดการให้
บ๊ายบายค่ะ
เอาบุ๋มจะไปไหน
ไม่ใช่อยากคุยกับพี่ออนเมื่อไหร่พี่ออนจะอยู่
อ๋อน้องจะคุยด้วยนะคะทุกคนเอาเหรอฉันขอโทษ น้องน้องจะคุยด้วยนะคะทุกคน เราก็นี่นี่พนักงานใหม่
พี่ออนผมลืม
อะไร
โปรโมทอันนี้ด้วยฝากไปแชร์ด้วยนะครับเนี่ยอายุน้อยร้อยล้าน
ได้ ฝากแชร์อายุน้อยร้อยล้านด้วยนะคะสำหรับวันวันที่พี่สิงห์ออกอากาศใช่ไหมวันที่ห้านะคะห้านี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ห้ามิถุนาเก้าโมงนะคะ ผู้บ่าวเสื้อแดงนะนี่นะคะนี่
อายุน้อยร้อยล้าน
โอเคเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งในในในเฟซนะคะมาดูเขาเป็นพนักงานใหม่รับจ็อบเก็บขยะหน้าออฟฟิศอันนี้ก็ อิ๋วนะคะเนี่ยเห็นไหมเขาจะรอเตรียมเฝ้าเลยเฝ้าขยะนี่ นี่ อิ๋วกับอิ๋วกับแม่นันนะคะ
คนน่ากิน
เขาจะรอเตรียมเฝ้าขยะปุ๊บพอ ผู้บ่าวเขาจะขี่รถมาแป๊บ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 มาประมาณตีหนึ่งตีสองเขาจะรีบลากขยะไปให้ผู้บ่าวเขา ซึ่งเคยเป็นผู้บ่าวยายเชิญมาก่อน แต่ว่าตอนนี้อิ๋วก็กับแม่นางก็ครองตำแหน่งนี้ไป เก็บขยะ
ไปเฮ็ดเล็บเฮ็ดเล็บ
โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะคะเราจะไปแล้วให้สายแนน ให้สายแนนกับบุ๋มดีกว่าพอขีดแรนเอาลง ให้สายแนนกับบุ๋มนะคะอ่ะให้บุ๋มก่อนเป็นคนอ่า
บายบายค่ะทุกคน
ฝากฝากผลงาน
ฝากผลงานผลงาน
แล้วก็อ่าไลฟ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะในวันที่เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ ฝากผลงานนะคะ วันที่ห้านะคะ ไลฟ์ของ Sing Music ค่ะ ครั้งที่
สาม
สามค่ะ
เดี๋ยวก็ถามก่อนจะลืมดิยาย
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะป้าดหมื่นค่ะ
เอาบุ๋มเอาสายแนน
สายแดนฝากขี้ตะแล้เหรอ
โอ้ยเอาลง
ไม่ใช่ฝากกิตาแลค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันที่ห้ามิถุนายนนี้นะคะ แล้วก็วันที่หกวันเกิดใคร
บุ้ยสายอย่าไปพูด
วันเกิดพี่ออนไง เอ้ย งานของ
มาหันหน้ามายังไม่ฝากเสร็จ
ไม่สายแนนมันจะไปพูดนอกเรื่องอืม
แนนฝากยังไม่เสร็จแนนฝากไม่เสร็จวันที่ห้านะคะ ก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับสิงห์มิวสิกนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะที่ เซอร์ไพรส์แล้วก็มีอะไรที่แปลกใหม่มาก ๆ นะคะ ขออุบไว้ก่อนนะคะ ทุกคนถ้าไม่ไม่มาวันที่ห้าไม่ใช่ไม่ซื้อวันที่ห้านะคะ ทุกคนจะพลาดแล้วก็เสียใจไปตลอดชีวิตเลยนะคะ <laughs> วันที่หกวันเกิดที่ออนค่ะ
โว้ย ค่ะก็นั่นแหละแต่ว่าพี่ไม่มีการจัดพิธีใดๆเนาะเพราะว่าพี่เป็นคนง่ายๆพี่ไม่ได้
จะมาจัดกันสิไปบ้านพี่อ่อนเข้าล่ะ
ซีเรียสอะไรค่ะ เออไปอยู่แล้วพวกสัวไม่จัด <laughs> ก็โอเคขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกคนที่มา ดูทัวร์บ้านสิงห์วันนี้นะคะพาทัวร์แล้ว
ครับผม
ผ่านตัว
จะสร้างรายการขึ้นมาดีไหม
อืม
อืม
ออนซอกแซก
ได้
ไม่ดีไม่ดี
ก็ขอบคุณนะคะก็
อ่อนซอกแซก
ออนซอกแซก
ขอให้ทุกคนนะคะ อ่ามีความสุขเจริญเจริญนะคะแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้วิกฤต
เอ้า ขยะก็นี่
การป่วยการอะไรเนี่ยไปด้วยกันนะคะขอให้สถานการณ์ปกติเร็วๆนะคะเราจะได้มาพบกันเนาะในอ่า
เอาใส่ได้กินหมดเหรอ เออมันก็กินเก่งอยู่ด้วยเนาะ
เราจะเปิดบ้านแล้วอาจจะได้มาพบกันนะคะตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
อ้า ซิมตอนนี้ ป้า
สวัสดี
ะ
โทษ
ค่ะ